การสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเหมือนกับตัวดิฉันนะคะก็มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมากมาย โดยที่เราไม่คาดคิดนะคะครอบครัวอบอุ่น ค่ะลูก ความเจริญในหน้าที่การงาน กายวาจาใจเราก็ถูกกลั่นแกล้งให้สะอาดด้วยบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเมื่อก่อนจะเป็นคนที่ใจร้อนนะคะตอนนี้ใจเย็นสงบขึ้นสงบมากค่ะชอบที่จะสวดบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเนื่องในวาระครบรอบ แปดสิบ ปีของหลวงพ่อทัตตชีโว เรียนเชิญสาธุชนทั่วโลกนะคะมาร่วมกันสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรพร้อมกันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะให้ครบ สามพัน ล้าน แปดแสนแปดพันแปดสิบ จบเพื่อบูชาธรรมหลวงพ่อทัตตชีโว มาร่วมกันสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรที่หน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์กันเยอะๆนะคะ